ชวนทะเลาะวงในศักดิ์ประมวลมีเตะซ้ายต่อยซ้ายสกัดเอาไว้ นี่แหละครับในเริ่มจะชัดเจนครับวงในนี่โอ้โหกระทุ้งได้หนักๆเหมือนกันเอาละครับต้องดิ้นต้องเถียงบ้างนะครับศักดิ์ประมวลไปรับเยอะไม่ได้โอ้มาเป็นชุดแล้วนะครับชุดนี้นี่ชุดใหญ่ๆเลยนะครับวงในของพลอยมงคล
พอเดินแล้วนี่ของจริงมาเลยครับถ้าเดินแล้วน่ากลัวโอ้ซ้ายครับเอาแข้งขวามาติดตัวตอนนี้หน้าบ้านแขวนป้ายรับจ้างตีเข่าของพลอยมงคลเริ่มจะโอ้ยมีศอกด้วยครับ ตอนนี้เปิดตำราลับเปิดตำราลับทันไม่ทันครับศักดิ์ประมวลมาโดนเข่าแล้วโดนเข่าแล้วออกอาการไม่ค่อยดีเหมือนกันนะครับ
มาฮะวงนอกวงนอกก่อนวงนอกก่อนครับ มาซ้ายซ้าย มาไหนไหนอย่าเพิ่ง เอาอีกแล้วเอาอีกแล้วครับเกาะอีกแล้วครับพลอยมงคล บิดบิด
จะหักเขานะครับแต่ไม่ล้มนี่โดนกระทุ้งเข้าไปอีก2ดอกหนักๆเนื้อๆเน้นๆโอ้ยยกนี้นี่มาแข็งแรงเลยนะครับจังหวะบิดจังหวะกระตุกแทงถือว่าทำได้ดีเลยนะครับ เปิดเกมเร็วด้วยศักดิ์ประมวลโดนเข้าไปทำท่าจะช้าลงไปหรือเปล่านะครับแม่ไปตั้งรับอย่างเดียวไม่ได้นี่แหละครับในโอ้โหพอจับได้นี่เกาะแทงไม่เลี้ยงเหมือนกันเลยครับ เบียดเข้าไป ในโอ้โหล็อกแข็งแรงเหลือเกินนะครับไฟนี้ของพลอยมงคล
ในเห็นชัดเลยนะครับว่าพลอยมงคลครับแกตีคนเดียวครับ ศักดิ์ประมวลได้แค่กันอาวุธนะครับวงในแต่ว่าวงนอกนี่ยังมีหมัดมีศอก แต่ว่าโอแกเตะยัดแล้วก็เนี่ยตั้งไว้เลยครับ อาการมวยของศักดิ์ประมวลถึงจุดนี้ต้องบอกว่าไม่ค่อยดีเท่าไหร่ครับในเรื่องของพละกำลังครับ
มานอกพอได้ลุ้นแต่ว่าในครับโอ้โหโดนมัดอีกแล้วครับโดนมัดอีกแล้วครับแล้วก็มาของแสลงมาอย่าตัวแข็งโอ้โหดูมาดูครับโอ้ยพลอยมงคลมาวงในน่ากลัวจริงๆครับอ้าวกรรมการบอกมากลางเวทีดูครับเอานอก นี่ครับโอ้โห
ตัวจังหวะปล้ำในได้นี่ตีไปเรื่อยหมุนตีไปเรื่อยเหมือนตีกระสอบนะครับเอาเลยครับต้องเถียงแล้วนะครับศักดิ์ประมวลต้องมีหมัดมีศอกถอยบวกด้วยไปถอยตั้งรับแบบนี้นี่ไม่ได้นะครับเพราะพลอยมงคลนั้นดูว่ายิ่งชกยิ่งมั่นใจด้วยโอ้ยมาแล้วครับนี่นะครับจังหวะออกแข้งแทงเข่ามาแต่ละเม็ดหนักๆต้องมีหมัดมีศอกมาเสริมนะครับศักดิ์ประมวล
พละกำลังดูว่าลดน้อยถอยลงไปเยอะครับศักดิ์ประมวล
เอาละครับต้องเดินเบียดต่อยหมัดสับศอกนะครับเป็นคำตอบสุดท้ายแล้วนะครับของศักดิ์ประมวล โอ้จะเร่งต้นน้ำหรือเปล่านะครับพยายามจะเบียดจะชนอย่างเดียวแต่ว่าพลอยมงคลดูหลักเหลี่ยมมวยฝีมือมวยนะครับ ออกซ้ายออกขวาวนไปเรื่อยเก็บกันบังโต้แล้วก็จะบังอย่างเดียวก็ไม่ได้นะครับโอ้ต้องล็อกเอาไว้ก่อนแล้วครับศักดิ์ประมวลต้องฮึดกว่านี้เร่งกว่านี้ครับ
พละกำลังนี่ก็ยังเป็นจุดที่ มีปัญหาครับสำหรับศักดิ์ประมวลครับ ในเรื่องของเอาศอกแม่ โอ้ยใจคอไม่ดีครับใครที่เชียร์แดงครับเสียหลักด้วยนะครับ ฟันอย่างเดียวครับ มีแรงเหลือเท่าไหร่ครับศักดิ์ประมวล พลอยมงคลก็เผาเวลาก่อนเลยครับรวบ เพื่อจะให้เวลาเดินไปครับแล้วกรรมการแยก
มุมแดงครับพลอยมงคลจอเมืองศรีมาวันนี้มาหาเส้นเลือดไปด้วยครับโอ้โห ว่าเหมือนจะไม่มีอะไรแต่ว่ามีอะไรจนได้ครับดูครับ